เพื่อไม่ได้ว่าสมาร์ทวอทช์ราคา สามพัน เนี่ยนะครับจะหรูแล้วก็ใช้งานได้ดีขนาดไหนกันครับที่อยู่ในผมนี้ครับนี่คือ Mibro Watch Lite 3 Pro นะครับสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่จากแบรนด์ Mibro ที่เรียกได้ว่าครบสุดเท่าที่งบราคา สามพัน จะให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์นะครับที่หรูเกินราคามากๆนะครับสายนะครับที่มีทั้งแบบหนังแล้วก็แบบซิลิโคนแถมมาให้ในกล่องพร้อมใช้งานนะครับตัวหน้าจอครับที่เป็นหน้าจอ gen ใหม่สว่างขึ้นสวยขึ้นคมชัดมากขึ้นภาษาไทยแปลได้ดีขึ้นมากๆและยังไม่พอครับฟีเจอร์การออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นโหมดในการออกกำลังกายที่เยอะมากๆ จี พี เอส ในตัวแบบ built-in มาให้ถึง ห้า เครือข่าย และฟีเจอร์ใหม่อย่างการใช้นิ้วจีบแป๊ะๆหรือว่า gesture เขาก็มีมาให้รับสายวางสายได้จากตัวสมาร์ทวอทช์ย้ำอีกทีครับว่านี่คือราคา สามพัน บาทเท่านั้นใช้งานจริงเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับผม ก่อนที่เราจะไปเล่าการใช้งานกันนะครับขออนุญาตพามาดูหน้าตาก่อนสักเล็กน้อยเพราะว่าสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้ครับเอาจริงนะสำหรับผมอะถ้าไม่บอกว่านี่คือสมาร์ทวอทช์ราคา สามพัน ผมไม่เชื่อคือวัสดุที่เขาใช้ในการทำเนี่ยครับเราไม่ต้องดูสเปคก็ได้ครับแค่จับแค่คลำแค่มองดูเนี่ยโอ้โหมันเกินราคาไปเยอะแล้วรวมถึงสีที่เขามีให้เลือกเนี่ยนะครับเขามีให้เลือกเยอะมากๆนะครับอย่างที่อยู่ในข้อมือผมเนี่ยครับก็จะเป็นตัวสีกากี grey นะครับก็จะมีความแบบเงาเงานิดนึงนะครับสายหนังที่ให้มาในเซ็ตก็จะเป็นสีกากีนะครับหรือจะเป็นตัวสีดำนะครับ black green นะครับที่ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นสีดำแบบดุดันมากๆเลยนะครับพร้อมแบบสายหนังที่เป็นสีเขียวสวยๆแบบนี้นะครับหรือจะเป็นตัวเรือนสีทองแบบนี้นะครับนี่เรียกว่าสีทองแบบ rose gold พร้อมกับสายหนังสีน้ำตาลนะครับซึ่งทุกสายหนังเนี่ยนะครับเขาจะทำมา matching กับตัววัสดุที่เขาทำมาไว้แบบดีมากๆนะครับอย่างตัวสีเงินสายก็จะเป็นสีกากีนะครับตัวสีดำสายก็จะเป็นสีเขียวนะครับตัวสีทองสายก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับพร้อมกับมีการเดินด้ายหรือว่าเดิน stitching สีที่มันตัดกันด้วยให้มันดูหรูหรามากที่สุดที่มันจะเป็นไปได้ซึ่งคนที่ชื่นชอบสมาร์ทวอทช์สายหรูนะครับใน rate ราคาไม่เกิน สามพัน นะตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเรื่องของตัวดีไซน์ของสายนะครับทีนี้สายที่เขาให้มาในกล่องเนี่ยนะครับไม่ได้มีอยู่แค่เซตเดียวครับในกล่องเขาก็เลยมีอีกสายมาเซตหนึ่งนะครับเป็นเซตสายซิลิโคนสีดำนะครับซึ่งอันเนี้ยใช้งานได้ดีมากๆสำหรับการออกกำลังกายแล้วก็วิธีการเปลี่ยนสายก็ง่ายมากๆด้วยนะครับตัวเรือนเนี่ยนะครับทำมาจากวัสดุที่เรียกว่า zinc alloy นะครับซึ่งจะให้คุณสมบัติที่เบาแล้วก็แข็งแรงมากๆนะครับเพราะวันนั้นครับตัวเรือนเนี่ยยังเคลือบเซรามิกมาให้อีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อให้มันป้องกันรอยขีดข่วนแล้วก็ให้ความเงางามมากขึ้นไปกว่าปกติด้วยในส่วนของตัวน้ำหนักของสมาร์ทวอชรุ่นนี้นะครับน้ำหนักของเขาเนี่ยถือว่าเบามากๆนะครับรวมตัวเรือนกับรวมสายแล้วเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด กรัมนะครับซึ่งก็ถือว่าเบามากๆกับสมาร์ทวอทช์ sizing ขนาดนี้นะครับแล้วก็ความบางครับบางมากนะครับแทบจะไม่ต่างจากนาฬิกาอนาล็อกที่ผมมีอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นครับหน้าจอที่สมาร์ทวอทช์รุ่นนี้ใส่มาให้เนี่ยครับก็พิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าหน้าจอตัวนี้ครับเป็นขนาด หนึ่งจุดสามสอง นิ้วนะครับตัวนี้เป็นขนาดที่สามารถใส่ข้อมือคนไทยได้กำลังดีขนาดนี้เวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะรู้สึกว่าแบบไม่เล็กไปแล้วก็ไม่ใหญ่ไปผมรู้สึกว่าเออเป็นขนาดหน้าจอที่หลายๆคนเนี่ยกำลังตามหากันอยู่นะครับแล้วก็ตัวหน้าจอตรงนี้นะครับจะมีความสว่างที่สูงมากๆนะครับก็คือเป็นจอ AMOLED ความสว่างสูงถึง หนึ่งพัน nit สามารถที่จะปรับเลเวลของความสว่างได้เนี่ยนะครับละเอียดมากๆนะครับอยู่ที่ประมาณ ส สองร้อย กว่าระดับเลยนะครับยังไม่พอครับการปรับแสงหน้าจอปรับเป็นแบบ auto ด้วย refresh rate หน้าจอนะครับรุ่นนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาให้เป็น refresh rate แบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันว่าใช้งานจริงแล้วเป็นยังไงนะครับในส่วนของปุ่มสำหรับการสั่งงานนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด สอง ปุ่ม แต่ว่าใช้งานจริงได้เยอะกว่า สองคำสั่งมากๆนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างปุ่ม dial ด้านบนนะครับปุ่ม dial ด้านบนเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะกดเข้าไปนะครับเพื่อเข้าสู่หน้าเมนูนะครับหรือว่าเราจะหมุน digital crown ครับเพื่อเลื่อนหาคำสั่งอะไรเป็นพิเศษก็ได้นะครับคำสั่งเวลาเราใช้งาน digital crown ครับค่อนข้างจะตามมือมากๆมี Mibro หลายๆรุ่นเหมือนกันนะครับที่มี digital crown มาให้แล้วก็ไม่ได้ตามมือต้องบอกก่อนแต่ว่าตัวนี้ตามมือเลยครับคุณหมุนเยอะก็ไปเยอะหมุนน้อยก็ไปน้อยนะครับแล้วก็สามารถเลื่อนต่อเนื่องได้เลยแบบสบายๆใกล้เคียงกันเลยกับพวกสมาร์ทวอชราคาแพงๆนะครับส่วนปุ่มด้านล่างนะครับปุ่มนี้เราสามารถไปเซตตั้งค่าได้ว่าเราอยากให้เป็นคำสั่งลัดอะไรนะครับแต่อย่างของผมเนี่ยเวลาเราเซตคำสั่งเนี่ยจะเป็นเข้าโหมดออกกำลังกายแบบเร็วๆนะครับซึ่งการเซตคำสั่งปุ่มลัดตรงนี้ครับเราเซตได้จากในสมาร์ทวอชเลยไม่ต้องไปเซตในแอปอยู่นะครับแต่ถ้าอยากได้คำสั่งที่มันง่ายๆอะไรเงี้ยครับก็ไปเซตเพิ่มเติมในแอปได้ด้วยนะครับมอเตอร์สั่นดีมากๆนะครับส่วนตัวผมนะกับราคาต่ำกว่า สามพัน ผมชอบผมรู้สึกว่ามันสั่นแล้วแรงดีในส่วนของตัวไมค์แล้วก็ลำโพงนะครับก็จะ built-in ไว้อยู่ด้านหลังนะครับอย่างที่บอกว่าสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้สามารถที่จะโทรเข้าโทรออกรับสายวางสายได้นะครับเผื่อใครโทรมาอยากจะรับสายวางสายจากสมาร์ทวอทช์พูดคุยกับสมาร์ทวอทช์คุณสามารถใช้งานจากตรงนี้ได้เลยแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตำแหน่งของตัวเซ็นเซอร์ทั้งหลายแหล่ที่เขา built-in มาให้นะครับตัวสายหนังที่เขาใช้ในการรัดครับจะเป็นสายหนังที่เป็นหนังเทียมนะไม่ใช่หนังแท้แต่ว่าคุณภาพเนี่ยสมกับราคาครับอยู่ในเกณฑ์ที่ใส่แล้วไม่เคืองมือจนเกินไปนะครับแต่ถามว่านิ่มสู้กับหนังแท้ได้ไหมนี่พุ่งตรงนะยังสู้ไม่ได้นะครับยังมีความห่างระหว่างหนังเทียมกับหนังแท้อยู่แต่ว่าใน rate ราคา สามพัน นะโหคุณแค่นี้ก็คุ้มมากๆแล้วสายหนังด้านในครับมีการสกรีนคำว่า Mibro ไว้อยู่นะครับก็จะเป็นชื่อแบรนด์ของเขานะครับใครที่อยากจะซื้อสายมาเปลี่ยนนะเช่นแบบเห็นใน Shopee ใน Lazada สายสวยๆอะไรเงี้ยครับเป็นไซส์มาตรฐานหาซื้อมาเปลี่ยนได้เลยแบบง่ายๆนะครับตัวรัดสายด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวรัดสายที่เป็นทรงแบบคลาสสิกคลาสสิกนิดนึงนะครับก็จะมีการแบบว่าเออทำเหล็กออกมานะครับมีตัวขอเกี่ยวไว้อยู่นะครับใส่แล้วก็จะไม่บาดมือเกินไปนะผมรู้สึกว่าเออใส่แล้วมันจะไม่เหมือนกับสมาร์ทวอทช์ราคาถูกๆไปนิดนึงนะครับอันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ดีเลยนะครับตัวรัดสายตรงปลายอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็สามารถเลื่อนได้นะครับแล้วก็ถ้าลองสังเกตดูนะ stitching ตรงนี้ที่เขาทำมาสวยมากนะครับดูหรูดูแพงเลยถ้าสำหรับผมนะคะแนนเรื่องสายกับตัวเฟรมเนี่ยเอาไปเลยสิบ สิบนะครับส่วนเรื่องของตัวสเปคหน้าจอเนี่ยผมยังให้ประมาณสักแปดเต็มสิบ เก้าเต็มสิบนะครับเพราะว่าตัวจอเนี่ยตามสเปคที่เขาบอกมาคือเป็นจอแบบหกสิบเฮิร์ตซ์ใช่ปะแต่เวลาใช้งานจริงอะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ได้หกสิบเฮิร์ตซ์ขนาดนั้นอะเวลาเราเข้าหน้าเมนูแบบนี้เออมันหกสิบเฮิร์ตซ์มันเร็วมากแต่เวลาเราปัดหน้าแรกครับมันมีความแบบยังสามสิบอยู่อาจจะเป็นเพราะซอฟต์แวร์ยังไม่ได้เขียนให้หรือจะเป็นเพราะ ซี พี ยู อาจจะแบบไม่ได้แรงมากเท่ากับพวกรุ่นพี่ราคาแพงๆอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ไม่รู้แต่ว่าหกสิบเฮิร์ตซ์เนี่ยมันจะเป็นหกสิบเฮิร์ตซ์ที่อยู่ในหน้าเมนูแบบนี้แต่ถ้าเป็นหน้าแรกแบบนี้ครับหรือว่าเวลาอ่านข้อความอ่านแจ้งเตือนอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ได้ถึงหกสิบเฮิร์ตซ์ขนาดนั้นอันนี้ก็แชร์ได้ฟังไว้ก่อนนะครับในส่วนของตัวเซนเซอร์นะครับที่ให้มาตัวนี้ก็ถือว่าให้มาครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัววัด heart rate แบบ real time นะครับวัด เอส พี โอ ทู วัดค่าความดันบรรยากาศนะครับหรือว่าจะเป็นการ tracking การนอนทั้งหลายแหล่นะครับตัวนี้ก็ถือว่าให้มาครบไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องนะแต่ว่าความพิเศษของเขาเนี่ยครับจะอยู่ตรงที่ตัวเขาเนี่ย built in จี พี เอส มาให้ซึ่งใน rate ราคา สามพัน เนี่ยนะครับน้อยรุ่นมากที่จะ built in จี พี เอส มาให้แต่ว่าตัวนี้นอกเหนือจากที่เขาจะ built in มาให้แล้วเนี่ยครับมันยังเป็น จี พี เอส ที่รองรับ ห้า ค่ายใหญ่ทั่วโลกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส GLONASS เบยตู้กาลิเลโอหรือจะเป็น คิว แซด เอส เอส นะครับใครที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการใช้ จี พี เอส นะครับไม่ว่าจะเป็นสายปั่นจักรยานสายวิ่งออกกำลังกาย outdoor อะไรเงี้ยคุณจัดได้เลยผมกับทีมงานลองมาแล้วนะครับไม่ว่าจะใช้งาน indoor หรือ outdoor จี พี เอส ที่เขาให้มาใช้งานได้จริงถ้าเราเทียบกับ Mibro รุ่นอื่นที่มี จี พี เอส ไปให้ตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเกือบจะเท่ารุ่นพี่ราคา ห้าหก พัน ที่ built in จี พี เอส แบบคู่มาให้ด้วยซ้ำนะครับอันนี้ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆนะแบตเตอรี่ครับให้มา สามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ตามสเปคจากโรงงานเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสามารถใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่อง สิบห้า วันนะครับแต่ผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยเท่าที่เราลองใช้งานมานะถ้าเราใช้งานทั่วไปนะครับเปิดแจ้งเตือนเยอะๆเปิดแจ้งเตือนทั้งวันนะครับใส่ออกกำลังกายบ้างนานๆครั้งเนี่ยนะครับก็อยู่ได้เฉลี่ยเนี่ยประมาณ สิบ วันนะครับแล้วก็ถ้าคุณใช้งานวิ่งหนักๆหรือว่าวิ่งแล้วก็เปิด จี พี เอส ด้วยอะไรด้วยนะครับแล้ววิ่งทุกวันเลยนะจะอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงหก วันนะครับนี่คือแบตเตอรี่ของเขาซึ่งสำหรับผมเลยเนี่ยถือว่าอึดมากๆเมื่อเทียบกับราคานี้นะครับส่วนมาตรฐานการกันน้ำนะครับตัวนี้ก็รองรับมาตรฐานการกันน้ำระดับ ห้า เอ ที เอ็ม หรือว่าลึก ห้าสิบ เมตรนะครับนั่นหมายความว่าคุณสามารถใช้สมาร์ทวอชรุ่นนี้ใส่ล้างมือใส่อาบน้ำหรือแม้กระทั่งใส่ว่ายน้ำได้ด้วยแล้วก็ในตัวสมาร์ทวอชครับเขาจะมีโหมดสำหรับการออกกำลังกายในแบบของว่ายน้ำใส่เข้ามาให้ด้วยซึ่งหายากมากๆที่สมาร์ทวอชมีครบทุกอย่างขนาดนี้จะสามารถใส่ว่ายน้ำได้นะครับตัวนี้จะเรียกว่าเป็นสมาร์ทวอชที่ครบทุกอย่างเท่าที่ สามพัน ต้องมีควรจะมีและอยากจะมีทุกอย่างที่ built-in มาให้ในตัวของเขาเนี่ยมันครบจบในตัวหมดแล้วนะครับนี่คือตัวสเปคแล้วก็หน้าตาของน้องเขาแบบคร่าวๆนะครับ ในส่วนการใช้งานนะครับเราจะแบ่งการใช้งานออกเป็น สาม หมวดหมู่ย่อยเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะมีการใช้งานทั่วไปการใช้งานด้านการออกกำลังกายนะครับแล้วก็การ tracking สุขภาพนะครับดูซิว่าเอ้ยสมาร์ทวอทช์ใน rate ราคาไม่เกิน สามพัน บาทที่ดีไซน์ดีขนาดนี้สเปคดีขนาดนี้ใช้งานจริงเขาจะดีหรือเปล่านะครับอย่างแรกครับเวลาเราซื้อน้องมาใช้เนี่ยครับเราก็ต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานะครับมีชื่อว่าแอป Mibro Fit นะครับซึ่งแอป Mibro Fit ไอ้ต้องขอชมเชยเขาไปก่อนว่าสมัยก่อนกับตอนนี้ไม่เหมือนกันแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยแอปเวลาเราดาวน์โหลดมาเนี่ยจะแปลไทยแบบมั่วซั่วมั่วซั่วนิดนึงนะครับหน้าตา ยู ไอ ก็ดูแบบจีนจ๋าเลยนะครับตอนนี้หลังจากที่เขาเปิดตัวมาหลายปีเนี่ยแอปมีความเสถียรขึ้นแอปมีความเป็น global มากขึ้นแอปแปลไทยได้ดีขึ้นมากๆแต่ถามว่ามีแปลผิดบ้างไหมหรือแปลไม่ค่อยเข้าใจบ้างไหมมีบ้างแต่น้อยลงกว่าเดิมมากๆแล้วนะครับในส่วนของตัวแอปนะทีนี้พอเราเชื่อมต่อนาฬิกาเข้ากับตัวแอปตัวแอป Mibro Fit เนี่ยนะครับเขาจะให้เราเนี่ยอัปเดตซอฟต์แวร์ของนาฬิกานะครับซึ่งวันนี้ที่เราอัดรีวิวเนี่ยก็มีอัปเดตมาด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นไม่ต้องกลัวครับว่าเอ้ยซื้อไปแล้วเราจะโดนลอยแพไหม ฟีเจอร์ใหม่ๆ หรือว่าการแก้บั๊กมันจะไม่มีหรือเปล่าไม่ต้องห่วงนะครับระดับ Mibro แล้วเนี่ยนะครับเขาจะมีการปล่อยอัปเดตมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้งกับใน iOS แล้วก็ Android ทีนี้พอเราเชื่อมต่อ Smart Watch เข้ากับตัวแอปได้แล้วนะครับในนี้เราสามารถที่จะ custom อะไรได้บ้าง หนึ่ง custom การแจ้งเตือนได้ว่าคุณจะเอาการแจ้งเตือนแอปไหนบ้างเป็นพิเศษ คุณต้องการที่จะปิดการแจ้งเตือนช่วงไหน อย่างเช่นเอ้ยเอาเวลาทำงาน อย่างเช่นแปดโมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับแจ้งเตือนมาเต็มที่เลยแต่หลังทุ่มหนึ่งเนี่ยปิดแจ้งเตือนให้หมดไม่อยากรับรู้อะไรอีกแล้วก็ได้นะครับหรือเฮ้ยอยากให้แอป ไลน์ เนี่ยแจ้งเตือนแต่แอปอื่นไม่แจ้งเตือนได้ไหม Messenger อย่างเงี้ยเพื่อนแม่งชอบส่งคลิปแปลกๆมา <laughs> คลิป reel คลิป TikTok ส่งมาทั้งวันไปปิดได้นะครับหรือคุณจะสร้าง shortcut การตอบกลับบางอย่าง เช่นเวลามีคนโทรเข้ามาแล้วคุณอาจจะแบบขับรถอยู่หรือไม่สะดวกรับอะไรเงี้ยครับคุณก็สร้าง shortcut คำสั่งพิเศษบางอย่างที่เอาไว้ตอบกลับด่วนๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับหน้าปัดนาฬิกาเขาจะมีมาให้เลือกไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าพอเป็น Mibro รุ่นใหม่ๆอยากจะรุ่นเนี้ย Lite สาม Pro อย่างเงี้ยหน้าปัดก็มีให้เลือกเยอะมากขึ้นนะครับตาม category เนี่ยก็มีเป็นแบบเป็นร้อยแบบแล้วว่าอะอย่างในหน้าแอปของเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะบอก category ว่าโอเคถ้าคุณอยากได้ความคลาสสิกเขาก็จะมีให้เลือกแบบเป็นเซตของความคลาสสิกของเขาอยู่นะครับหรือถ้าคุณอยากได้ความเป็นแฟชั่นนะครับเขาจะมี category ที่เป็นแฟชั่นมาให้เลือกอยู่นะครับแล้วก็ถ้าคุณชอบความแบบสปอร์ตอ่ะสปอร์ตแบบไหนอะไรยังไงคุณก็เลือกได้เลยตามสบาย แล้วก็ในเนี้ยนะครับเขาก็จะมีการอัปเดตหน้าปัดอยู่เรื่อยๆนะครับบางหน้าปัดเนี่ยจะมีฟีเจอร์พิเศษด้วยเช่นหน้าปัดที่มันเขาเรียกว่าแสดงผลแบบเรียลไทม์นะครับอย่างเช่นการหมุนของเครื่องจักรนะครับอย่างเข็มวินาทีอะไรเงี้ยซึ่งถ้าไม่ใช่เป็นสมาร์ทวอทช์ราคาแพงๆหรือสมาร์ทวอทช์ที่มีจอที่เป็นแบบ AMOLED มันไม่สามารถแสดงผลแบบนี้ได้เพราะมันจะกินแบตมากๆถ้าเป็นพวกแก๊ง ไอ พี เอส ทั้งหลายแหละตัวนี้สามารถแสดงผลแบบนี้ได้แล้วก็สามารถไป setting สิ่งที่เรียกว่า always on display ได้ก็คือเวลาเราใช้งานหน้าจออยู่แล้วเรา flip หน้าจอนะครับตัวหน้าจอเนี่ยจะแสดงผลที่เป็นขาวดำซึ่งมันจะกินแบตน้อยกว่าปกติมากๆนะครับเอาไว้บอกเวลาเอาไว้บอกแบตเตอรี่หรือเอาไว้บอกจำนวนก้าวอะไรแบบนี้ตามที่เราจะเซตไว้เนี่ยครับได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างการวัดการนอนเนี่ยนะครับเราสามารถเข้ามาดู log ที่เราเก็บไว้ได้เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลานอนนะครับที่มันหลับลึกหลับตื้นนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยนะครับอย่างทีมงานผมที่เขาไปใส่เนี่ยก็จะมีความแบบว่าตื่นมานิดนึงนะเขาจะ track ไว้หมดเลยนะครับแล้วก็การนอนหลับที่เขา track ได้เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะวัดได้แค่การนอนงีบช่วงกลางคืนเท่านั้นเนาะรุ่นนี้ครับวัดการนอนในช่วงพักเบรกได้ที่เขาเรียกว่าแบบ nap sleep หรือ sleep nap นั่นแหละนะครับก็คือสมมติว่าคุณทำงานอยู่แล้วแบบเอ้ยบ่ายโมงว่ะอยากจะนอนพักสักแป๊บนึงแล้วค่อยตื่นขึ้นมาทำงานใหม่อะไรเงี้ยมันก็จะ tracking ตรงนั้นแล้วก็เก็บค่าไว้ให้ด้วยซึ่งดีมากๆนะครับใครที่ชื่นชอบ smart watch ที่ tracking การนอนแบบดีๆได้นะตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับหรือจะเป็นการวัด heart rate นะครับเราสามารถที่จะ setting ได้ว่าเอ้ย heart rate ที่เราอยากให้วัดเนี่ยนะครับคุณอยากให้วัดทุกๆกี่นาทีนะครับอย่างเนี้ยในหน้าตั้งค่าเนี่ยมันจะมีการวัดอัจฉริยะวัดตามจริงนะครับแจ้งเตือนการ tracking หัวใจอะไรเงี้ยสามารถ setting เพิ่มเติมได้ในแอปพลิเคชันด้วยแล้วก็ ยู ไอ ที่ออกมาครับคุณดูเลยดูง่ายดูเข้าใจเนี่ยเห็นไหมละเอียดมากนะครับละเอียดมากคือแม้ว่าเราจะเปิดทุกอย่างแบบที่คุณเห็นอยู่แล้วเนี่ยนะครับทั้งการวัดการนอนแบบ auto ทั้งการวัด heart rate แบบ auto ทั้งการวัด เอส พี โอ ทู แบบ auto แบตเตอรี่ก็ยังอยู่ได้เกิน หนึ่ง สัปดาห์นะครับอย่างที่เราไปเล่นมาเนี่ยอยู่ได้ประมาณ สิบ วันเลยนะครับถือว่า อึดมากๆ ส่วนตัวนาฬิกานะครับ อันนี้ขอชมนิดนึงนะ นาฬิกาเนี่ยนะครับแม้ว่าจะเป็นทรงที่แบบว่าหรูหราปาร์ตี้ หน้าจอใหญ่แล้วนะครับ จอเป็น AMOLED แล้ว แต่เชื่อไหมครับว่าเวลาใส่นอนเนี่ยค่อนข้างสบาย แปลกมาก คือผมมีตัว Mibro Watch จี เอส รุ่นพี่อยู่ พวกนั้นเนี่ยนะครับเซนเซอร์ทุกอย่างเนี่ยคือเทพมากเมื่อเทียบกับราคา แต่ว่าเวลาเราใส่นอนแล้วเนี่ยด้วยความที่ว่าตัวน้องอาจจะใหญ่นิดนึง มีน้ำหนักนิดนึง ดูสปอร์ตจ๋าๆเลยเนี่ยใส่นอนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ บางทีมันไปเกี่ยวหมอนเกี่ยวอะไรด้วยเพราะว่าพวกนี้มันเป็นทรงแบบว่าเหลี่ยมๆออกมานิดนึงนะ ตัวนี้หนึ่งคือใส่ในชีวิตประจำวันสบาย สอง ใส่นอนสบายกว่าตัวปกติมากๆ อันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกเออถ้าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้สมาร์ทวอชว่าแบบเอ้ยใส่นอนแล้วมันลำบากใส่นอนแล้วมันหนักตัวนี้ผมว่าใส่นอนได้สบาย แต่ว่าเวลาใส่นอนเนี่ยอันนี้แนะนำนะใช้สายยางเอา ถ้าใช้สายหนังเวลานอนเนี่ยมันจะรู้สึกอึดอัดนิดนึงมันมีการแบบว่าระบายอากาศได้ได้ยากกว่าสายซิลิโคน อันนี้บอกไว้ก่อนว่าใครจะเอาไปเพื่อใส่นอนแนะนำครับเอาตัวนี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนสายเป็นสายยางซะจบนะครับทีนี้นอกเหนือจากตัววัดสุขภาพแล้วนะครับเขาจะมีอีกหนึ่งฟีเจอร์เสริมที่ผมรู้สึกเออผมชอบมากๆก็คือ Bluetooth Calling นะครับสมาร์ทวอทช์นี่ราคาต่ำกว่า สามพัน ที่มี Bluetooth Calling เนี่ยน้อยรุ่นนะเอาจริงน้อยรุ่นไม่ใช่ทุกรุ่นที่จะมีนะครับมีแค่บางรุ่นเท่านั้นแล้วก็ถ้ามี Bluetooth Calling ส่วนใหญ่ก็จะโดนตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นไป ตัวนี้ไม่โดนตัดอะไรเลยครับแถมยังให้ Bluetooth Calling ที่ดีมากๆมาอีกไมค์ชัดมากผมลองกับทีมงานไปแล้วเมื่อเช้าคือแบบพูดคุยรู้เรื่องได้เลยเดี๋ยวผมจะลองฟีเจอร์ Bluetooth Calling ให้ดูแล้วกันนะครับว่าฟีเจอร์นี้ใช้งานแล้วเป็นยังไงจึ๊บ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อุ้ยเสียงชัดมากนนท์ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
โอเค อันนี้พี่ห่างจากตัวสมาร์ทวอทช์ประมาณฟุตหนึ่งซึ่งเป็นความห่างที่แบบคนทั่วไปเขาใช้ในการคุยกันกับสมาร์ทวอทช์ชัดไหม
ชัดเลยครับ
ชัดเหรอ รู้เรื่องไหม มีเสียงแอร์ในห้องรีวิวเข้าไปหรือเปล่า
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเหรอ อ่ะงั้นงั้นถ้าห่างอีกสักหน่อยหนึ่งล่ะอ่ะสมมติสมมติห่างระดับแบบนี้แล้วกัน ได้ยินปะ
ได้ยินครับ
ถ้าถ้าเทียบกับจอใกล้ๆอันไหนชัดกว่ากัน
อ่า เมื่อกี้ชัดกว่านิดนึงครับ ตอนนี้มันจะเริ่มมีเสียงขาดขาดนิดนึงแล้วก็เบาลง
อ๋อ โอเค โอเค ถ้าแบบนี้ล่ะ
เอาแบบนี้ชัดเลยครับ
แบบนี้ชัดเลยเหรอ อันนี้คือจ่อปากเลยนะครับ แบบว่าเหมือนเราคุยกับสายลับอ่ะเอ้ยเป้าหมายอยู่ข้างหน้า
อันนี้ชัดมากเลยครับ เหมือนเหมือนใช้โทรศัพท์ปกติคุยกันเลย
ทีนี้พอมันสามารถใช้งานในการพูดคุยจากการโทรเข้าปกติแล้วแล้วเนี่ยครับอีกคำถามหนึ่งที่ตามมาเลยคือพี่แล้วถ้าเป็นแอป Third Party อย่าง ไลน์ หรือว่า Facebook Messenger ตัวน้องสามารถที่จะรับสายวางสายได้ไหมนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเป็น Messenger หรือ ไลน์ จะไม่สามารถที่จะแจ้งเตือนขึ้นมาในนี้หรือว่ารับสายวางสายได้นะครับซึ่งเป็นปกติมากๆของ Smart Watch Third Party Smart Watch ที่จะรับสายวางสายจากแอป ไลน์ หรือ Messenger ได้จะต้องเป็นพวกราคาแบบหมื่นกว่าบาทขึ้นไปหรือว่าเป็น Smart Watch ที่เป็นของแบรนด์นั้นๆเช่น Apple Watch หรือ Galaxy Watch อะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็ราคาก็จะแพงกว่ามากๆอันนี้บอกไว้ก่อนนะว่าเออมันใช้งานได้แค่ประมาณนี้เท่านั้น อีกอันนึงนะครับที่ต่อเนื่องกันมาจากการที่สามารถรับสายวางสายได้ก็คือตัวเขาเนี่ยนะครับจะมีฟีเจอร์จีบจีบแปะแปะหรือว่าที่เรียกว่า gesture นะครับซึ่งฟีเจอร์เนี้ยหายากมากเดี๋ยวผมจะลองให้ดูแล้วกันว่าฟีเจอร์ gesture เนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้างหลักๆก็จะแบบว่าเอาไว้ใช้ในการรับสายได้นะครับเอาไว้ใช้ในการปิดแจ้งเตือนอะไรบางอย่างได้แต่คุณจะต้องไป setting เปิดตัวน้องเขาก่อนในหน้าตั้งค่าว่าแบบเอ้ยคุณจะอนุญาตให้ฟีเจอร์ gesture เนี่ยเปิดใช้งานได้นะแล้วก็ฟีเจอร์ gesture เนี่ยมันจะ sync เข้ากับแขนฝั่งที่คุณเซตไว้ว่านาฬิกาของคุณหรือว่าสมาร์ทวอทช์ของคุณเนี่ยนะครับคุณใส่ฝั่งไหนถ้าคุณสลับฝั่งกันเช่นคุณเซตตั้งแต่เริ่มต้นว่านาฬิกาอยู่ฝั่งขวาแต่คุณไปใส่ฝั่งซ้ายฟีเจอร์ gesture เนี่ยนะครับจะไม่ค่อยติดอันนี้บอกก่อนเขาจะวัดตามที่คุณเซตไว้เลยสมมติว่าเราขับรถอยู่ มีคนโทรเข้ามา คลิกมาแล้วก็จึ๊กจึ๊ก นี่ได้นี่คือวิธีการใช้งานเขาฮัลโหลหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ได้ละแต่ว่าวางสายเนี่ยต้องมากดที่นาฬิกาอยู่ดีนะไม่สามารถใช้แปะๆได้อีกแล้วนะครับโอกาสในการติดเนี่ยนะครับไม่ได้เยอะมากเหมือนกับพวกสมาร์ทวอทช์ราคาแพงๆอย่างเช่น Apple Watch หรือว่า Galaxy Watch ราคา สองหมื่น อันนี้ต้องบอกตรงนะครับแต่ว่ามีไว้ในบางจังหวะที่มันแบบว่าฉุกละหุกเช่นอย่างที่ผมบอกคือขับรถอยู่มือถืออยู่ในกระเป๋าซึ่งผมเนี่ยเจอเหตุการณ์นี้บ่อยเลยนะครับแล้วแบบมือก็ขับรถอยู่ทำไงดีแตะๆเอาแล้วกันโอกาสติดเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะแต่ถ้ามันติดอย่างน้อยก็ไม่ต้องคลำไปหาของในกระเป๋าเอานะครับวิธีการใช้งานที่ผมลองกับทีมงานมาแล้วรู้สึกว่ามันแบบโอกาสติดสูงอ่ะก็คือ flip ขึ้นมาแล้วก็แปะๆแบบตะกี้นะครับเราลองแล้วแบบติดกันทุกรอบเลยแต่ถ้าอยู่เฉยๆแล้วแบบจะแปะๆอ่ะมันจะแบบไม่ค่อยติดเท่าไหร่ด้วยความที่ว่าสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้มันมีไมค์แล้วก็มีลำโพงครับคุณมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาคือเอาเสียงเพลงที่อยู่ในสมาร์ทโฟนนะครับมาเล่นบนนาฬิกาได้ได้เดี๋ยวผมลองดูเป็นยังไงนะ อ่ะ play pause ต้องกดสองจึกเหรอต้องกดแม่นๆนิดนึงนะครับเนี่ย ให้ดีสุดคือย้ำสองรอบ <laughs> เห็นไหมมันจะแบบต้องกดอีกทีนึงอ่ะ เนี่ยเห็นไหมนั่นนั่นนั่น แต่ถามว่าควบคุมได้ไหมควบคุมได้นะครับแล้วก็ skip เพลงถัดไปได้บางทีแบบเอ้ยเพลงไม่ถูกใจว่ะ เนี่ยต้องกดสองรอบ เนี่ยเห็นนะแล้วก็ในการที่เราเล่นเพลงอยู่เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะปรับ volume ของเสียงได้ด้วยนะครับว่าเราจะเอา volume ดัง volume เบาจากตัวสมาร์ทวอชได้เลยนะครับเหมือนว่าสมาร์ทวอชเราเนี่ยเป็นตัวควบคุมรีโมทอะไรประมาณนั้น เนี่ยเราอยากให้ดังขึ้นใช่ไหม เบาลง กลางๆดังขึ้น ปิดทีนี้ฟีเจอร์จริงๆของเขาที่ผมชอบอ่ะก็คือตัวนี้ครับการเปิดเพลงผ่านสมาร์ทวอทช์หลายๆครั้งเนี่ยเวลาเราออกกำลังกายอยู่เนี่ยนะครับเราไม่ได้ใส่หูฟังหรือว่าหูฟังเราแบตหมดนะครับหรือเราอยากจะ act art ว่าแบบเฮ้ยสมาร์ทวอทช์เราเนี่ยมันเล่นเพลงได้นะจ๊ะโอ้โหไม่รู้ act ใส่ใครแต่ว่าเผื่ออยาก act เราก็สามารถใช้ตัวเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับลำโพงบลูทูธได้แต่ว่ามันจะกินแบตนะบอกก่อนแต่ว่าเออมันทำได้เอาไว้เวลาแบบฉุกละหุกแล้วกันเผื่อคุณอยากใช้ ที่ได้ยินอยู่เนี่ยมาจากสมาร์ทวอทช์นะครับเดี๋ยวคิดว่าเป็นสมาร์ทโฟนอ่ะผมจ่อใกล้ๆแล้วกัน อ่ะแล้วลองดูมือถือ เห็นปะ เออ คือถามว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่ใหม่ไหมเอาส่วนส่วนตัวผมนะไม่ได้เป็นฟีเจอร์ใหม่อะไรแต่คุณอย่าลืมนะครับว่ามันทำได้มาหลายอย่างแล้วอะทั้งโทรเข้าทั้งตัวจีบทั้งตัวดีไซน์สวยทั้งสายที่แถมมาให้สองอันแล้วยังมีฟีเจอร์แบบนี้อีกคือแบบว้าว
Oh my god! Wow!
ยังไม่พอครับฟีเจอร์อีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าแบบเอออยากจะมาคุยกับคุณผู้ชมด้วยคือเรื่องนี้ตัวเขามีฟีเจอร์เรียกว่าเขย่าเพื่อถ่ายรูปตอนแรกงงแล้วจะเขย่าถ่ายรูปไปทำไมกันอ่ะผมขออนุญาตเอานี้มาลองไว้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวให้คุณได้เห็นเลยว่าเวลาผมเขย่าตัวสมาร์ทวอทช์แล้วเนี่ยมันจะทำอะไร มันถ่ายรูปให้แล้วครับถามว่ามีประโยชน์อะไรมีประโยชน์คือเวลาเราไปเที่ยวกับครอบครัวแล้วมันไม่อยากจะกดลั่นชัตเตอร์อ่ะบางทีแตะลั่นมันก็ได้แหละแต่ว่าแบบอยากเขย่ามากกว่า เรียบร้อย save ภาพให้แล้วหรือว่าเราจะเรียกผู้ช่วยเสียงหรือว่า voice assistant จากนาฬิกาก็ได้อย่างนี้ช่วยค้นหา location สำหรับถ่ายทำรีวิวให้หน่อย อืม เห็นไหม
วิวที่น่า
เสียงออกในนี้นะ
กรุงเทพมหานครเดนิสตาสตูดิโอสตูดิโอถ่ายภาพและวิดีโอที่ได้รับการออกแบบอย่างสวยงามและมีอุปกรณ์ครบครัน
เสียงที่ เอ ไอ ของเราตอบกลับมาครับมันจะ sync เข้ากับ Smart Watch แล้วก็ Smart Watch ก็จะอ่านให้เราฟังเย็นนี้กินอะไรดีกับแฟน
เย็นนี้อยากกินอะไรกับแฟนลองดูไอเดียเหล่านี้สิครับ
จุดที่ผมไม่ชอบในการใช้งานทั่วไปเนี่ยถามว่ามีไหมคำตอบคือมีนะครับการใช้งานทั่วไปที่ผมไม่ชอบเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องของตัวการตอบกลับการตอบกลับด่วนเนี่ยนะครับมันใช้ได้แค่กับเวลามีคนโทรเข้ามาแล้วเราไม่ได้ว่างรับสายแต่ถ้าเป็น text เช่น ไลน์ เช่น Messenger เช่น IG อย่างเงี้ย generation เนี้ยครับมันอ่านได้ดีขึ้นมากๆแล้วฟอนต์มันตัวใหญ่ขึ้นมากๆมันมีความ real time ในการแจ้งเตือนมากๆแต่มันไม่สามารถตอบกลับได้ซึ่งถามว่าเป็นปกติไหมของสมาร์ทวอทช์ราคา สามพัน ผมบอกเลยเป็นปกติแต่ใจลึกๆอ่ะผมยังอยากได้การตอบกลับข้อความในแอปพลิเคชันเหล่านี้อยู่ถ้า generation หน้าทำได้มันจะ perfect มาก ๆ เลยอย่างที่ สอง ในตัวแอปพลิเคชัน Mibro Fit แปลไทยได้ดีขึ้นมาก ๆ ในตัวนาฬิกาก็แปลไทยได้ดีขึ้นมาก ๆ แต่ก็ยังมีบางจุดที่อาจจะแบบว่างง ๆ อยู่นิดนึงนะครับถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ผมว่าได้สัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ละจากเดิมสมัยก่อนเนี่ยหกสิบ เจ็ดสิบ ก็ถือว่าเออพัฒนาขึ้นแต่ก็ยังอยากให้พัฒนากว่านี้นิดนึง สุดท้ายนะครับที่อยากคุยก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะครับว่าแบบเฮ้ยสมาร์ทวอทช์เรือนนี้ออกกำลังกายดีไหมตามเลขสเปคที่เขาบอกมานะครับหนึ่งก็คือเรื่องของหมวดในการออกกำลังกายเนี่ยนะครับเยอะมากๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ หมวดบวกๆแล้วก็สามารถใช้งานการออกกำลังกายแบบว่ายน้ำได้ ซึ่งหายากมากกับสมาร์ทวอทช์ที่มีฟีเจอร์ Bluetooth Calling อย่างที่เล่าไปนะครับสองตัวเขาเนี่ยนะครับรองรับการกันน้ำนะครับระดับ ห้า เอ ที เอ็ม หรือว่าลึกไป ห้าสิบ เมตรได้นะครับก็ถ้าเกิดว่าโดนน้ำโดนฝนโดนอะไรเงี้ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับอย่างล้างมืออย่างไรเงี้ยชิวๆอยู่แล้ว หรือจะเป็นตัว จี พี เอส ที่เขาให้มานะครับห้าค่ายใหญ่นะครับมีมาให้ได้ใช้งานแล้วก็เรื่องของตัว gyroscope นะครับตัวนี้เขาจะมีเป็นเรียกว่า สิบ แกน motion sensor เอาไว้ใช้ในการ tracking การออกกำลังกายให้มันแม่นยำมากขึ้นนะครับมีฟีเจอร์ที่ใช้ในการ tracking การออกกำลังกายแบบ auto สองโหมดก็คือเดินกับวิ่งนะครับแล้วก็ถ้าจะออกกำลังกายตั้งแต่ต้นคลิปเราย้ำกันแล้วนะครับว่าให้เปลี่ยนสายเพราะว่าสายหนังที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็น feel แบบ luxury มากกว่าออกกำลังกายนะครับถ้าออกกำลังกายเนี่ยเหงื่อมันจะอมเยอะไปนิดนึงนะครับให้ถอดเปลี่ยนสายซึ่งในกล่องให้สายมาด้วยนะครับเป็นสายซิลิโคนสีดำนะทีนี้การออกกำลังกายครับเราไปลองมาแบบหลายแบบมากๆตั้งแต่การเดินในร่มวิ่งในร่มเดินกลางแจ้งว่าจะเป็นการ tracking โดยการเปิด จี พี เอส ไปด้วยในตัวนะครับแล้วดูว่าเอ้ย จี พี เอส มันแม่นหรือเปล่านะครับตัวนี้เวลาจะ tracking จี พี เอส เนี่ยนะครับหนึ่งก็คือไวสองก็คือแม่นไวในความหมายของผมเนี่ยไม่ใช่แบบ real time เลยนะถ้าเราอยากจะวิ่งออกกำลังกายแบบ จี พี เอส มันจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า วิในการหา ตำแหน่งพอมัน track ได้แล้วปุ๊บเนี่ยทีนี้แม่นเลยครับไม่มีปัญหาแล้วก็ผมลองให้ทีมงานนะครับไปวิ่งที่สนามมากับเดินลัดเลาะนู่นนี่นั่นมาตัวเส้นของ จี พี เอส ไม่ทับไม่เกยกันนะครับตัวเส้น จี พี เอส มีความแม่นยำแล้วก็ tracking ได้ในความรู้สึกที่เรียกว่าไม่หงุดหงิดแล้วก็ไม่ได้แบบเบ้ซ้ายเบ้ขวามากจนเกินไปนะครับอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะอันนี้เป็นการเดินกลางแจ้งสามกิโลของทีมงานผมนะครับจากบ้านมาออฟฟิศลองดูนะในการเคลื่อนที่นะครับถ้าเราลองซูมไปดูใน map สังเกตดูได้เลยครับว่าในเนี้ยมันจะบอกถึงขั้นที่ว่าแบบระยะก้าวของทีมงานผมตอนนั้นเนี่ยมันชิดหรือมันห่างมันสามารถที่จะ track ได้ถึงขั้นนั้นเลยแล้วคุณดูความแม่นยำครับเราสามารถที่จะพอตกราฟให้มันเป็นสีตามที่เรา setting ได้เลยกราฟเนี่ยนะครับทำมาได้แบบสวยมากๆอะ map ที่เขาโชว์ขึ้นมานี่คือคุณสามารถ cap หรือเอาไปทำอย่างอื่นต่อได้เยอะมากถ้าคุณเป็นแบบนักวิ่งแบบจริงจังอันนี้คือถือว่าดีมากหรือจะเป็นแผนภูมิแบบละเอียดจำนวนก้าวแบบละเอียดรายละเอียดของการเดินแบบละเอียด cal curl heart rate จำนวนก้าวก้าวโดยเฉลี่ยเวลาพักฟื้นกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยคือในแอปมันโชว์มาละเอียดมากและที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะคือเรื่องนี้ครับมันจะเล่นแบบแอนิเมชันแบบเท่ๆได้อะไม่รู้เคยเห็นหรือเปล่าเนี่ยมันจะบอกเลยครับว่าทีมงานผมแวะไปซื้อของเซเว่นแวะเข้ามอลามแล้วก็กลับมาที่ทำงานเนี่ยดูดิแล้วก็วิดีโอที่คุณเห็นอยู่นะครับคุณก็สามารถที่จะ record ได้นะครับหรือว่าอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนที่แบบว่าใช้ Mibro หรือใช้แอปอื่นอยู่ดูได้ว่าเอ้ยนนท์เนี่ยมันวิ่งไปแล้วสามโลนะอ่ะก็สามารถโชว์จากนี้ได้เลยอันนี้ทีมงานผมนะครับเอากลับไปวิ่งมาที่บ้านสังเกตดูเส้นครับเส้นมันจะแบบสม่ำเสมอกันเพราะว่ารอบของการวิ่งเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ตำแหน่งเดิมมุมเดิมถ้าเป็นเมื่อสมัยก่อนอ่ะมันจะไม่ได้แม่นขนาดนี้เว้ยมันจะมีความแบบฉีกไปฉีกมาฉีกมาฉีกไปอันเนี้ยถ้าเราเทียบกับราคานะแล้วเทียบกับคำว่ามันคือแบบ Mibro ด้วยโคตรดีเลยให้ให้คุณดูแบบว่าเป็นแบบ map แบบนี้ดีกว่าแบบสวยๆดีกว่าซูมเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าแบบทีมงานผมวิ่งฝั่งไหนบ้างเผื่อใครจะไปดักตีแล้วในเนี้ยเขายังบอกได้เลยว่าแบบเออคุณจะดูอะไรคุณจะดู speed ไหมอันนี้คือ speed ความเร็วก้าวมันจะมีช่วงที่แบบทีมงานผมแบบพักเบรกมีช่วงที่แบบวิ่งไวมีช่วงที่แบบว่าวิ่งช้าตรงนี้ก็คือโชว์ไว้หมดเลยนะครับหรือจะเป็น heart rate ของทีมงานผมว่าเอ้ยในช่วงเนี้ยรอบเนี้ยเขาวิ่งยังไงอะไรยังไงโชว์หมดเลยนะครับโคตรดีความชันอันนี้เห็นเลยครับว่าความชันไม่ได้สูงมากเพราะว่าพื้นเขาปรับมาราบเรียบนะครับ tracking ครับเหมือนเดิมเนี่ยวกไปวนมาวกมาวนไปถ้าเกิดว่าจะซื้อไปเพื่อออกกำลังกายนะครับไม่ว่าจะแบบวิ่งในร่มเหมือนผมนะครับหรือว่าจะแบบว่าวิ่ง outdoor เหมือนทีมงานผมนะครับแล้วใช้ จี พี เอส ของเขานะคุณจัดไปได้เลยแต่ว่าบอกก่อนนะครับถ้าจะไปวิ่งข้างนอกเนี่ยนะครับอย่างถ้าเกิดว่าเราใช้งานทั่วไปวิ่งบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสิบวันแต่ถ้าคุณออกกำลังกายทุกวันเลยโหดๆทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงวันละชั่วโมงเหมือนผมอะไรเงี้ยก็จะอยู่ได้ประมาณเจ็ดวันถึงหกวันนะแต่ถ้าเกิดเราใช้ จี พี เอส แบบนี้อยู่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า วันก็แล้วแต่ว่าลักษณะการใช้งานคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างแชร์ได้ฟังว่านี่คือสิ่งที่เขาทำได้ในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับทีนี้โหมดในการออกกำลังกายครับถ้าเกิดเราเข้ามาดูในหน้าตั้งค่าตรงนี้นะคุณจะเห็นโหมดในการออกกำลังกายเนี่ยเยอะมากๆนะครับตั้งแต่ว่ายน้ำในสระกระโดดเชือกนู่นนี่นั่นนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเอาไปใช้ในการออกกำลังกายอะไรที่มันพิเศษมากๆแล้วหาไม่เจอในหน้าแรกของปุ่มนี้นะครับสามารถมา custom เพิ่มเติมได้ในแอปนะครับแล้วก็ไปค้นหากีฬาที่เราชอบเราอาจจะชอบกีฬาแบบว่าเครื่องเดินแอโรบิกโยคะหรือว่าจะเป็นการฝึกยิมนาสติกอ่าหรือแบบเต้นอ่าเต้นก็จะมีหลายเต้นอีกในนี้ก็จะมีอยู่เยอะมากเนี่ยต่อสู้ก็มีนะครับยูโดเชิดสิงโตเคนโดฟันดาบเรือคายักเรือพายเรือยนต์น้ำพุร้อนน้ำพุร้อนเป็นการออกกำลังกายวะไม่รู้แต่มีมาให้นะครับได้หมดแล้วแต่คุณจะไป custom คุณดูดิดูเองแล้วกันผม เอาไม่หมด <laughs> ผมใช้แค่วิ่งกับเดินตีปิงปองเต็มที่แค่นั้นนะครับแล้วก็คนที่ชอบใช้งานเรื่องไตรกีฬาแล้วอยากจะได้สมาร์ทวอทช์ดีๆสักเรือนหนึ่งเอาไปใช้ในการเล่นไตรกีฬาเนี่ยนะครับแม้ว่าตัวเขาจะไม่ได้แบบดูทรงมันจะบึกบึนได้นะแต่สมาร์ทวอทช์เรือนนี้มีโหมดไตรกีฬามาให้อย่างที่เล่าคือเขา track การวิ่งได้เขา track การนอนได้ซึ่งเวลาเราเล่นไตรกีฬาเนี่ยก็จะมีปั่นจักรยานมีวิ่งมีเดินแล้วก็มีว่ายน้ำถูกปะตัวนี้ทำได้ครบเลยครับใครจะซื้อไปเพื่อใช้ไตรกีฬาแล้วมีงบอยู่ประมาณสัก สามพัน บาทตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากสำหรับคนที่เป็นสายไตรกีฬาลึกๆเลยน่าจะประมาณนี้นะสำหรับ part ของการออกกำลังกายนะครับที่เราไปลองใช้งานมาไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งทั้งในร่มทั้งกลางแจ้งทั้งเปิด จี พี เอส ไม่เปิด จี พี เอส อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเมื่อเทียบกับราคานี้สุดท้ายนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวโปรโมชั่นแล้วก็ราคานะครับ Mibro Lite 3 Pro นะครับจะมีทั้งหมดสามสีจะมีสีกากีก็คือตัวเรือนเนี่ยเป็นสีเงินแต่ว่าสายเนี่ยเป็นสีกากีนะครับจะมีสี Blacklist Green นะครับตัวเรือนก็จะเป็นสีดำสายก็จะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็สายเนี่ยจะมีการเดิน stitching สีส้มด้วยนะครับกับอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี rose gold นะครับก็คือตัวเรือนเนี่ยนะครับเป็นสีทองแล้วก็ตัวสายเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงแล้วก็เดินด้ายด้วยสีน้ำตาลอ่อนซึ่งทั้งสามเรือนนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์คนที่เป็นสายแบบว่าชอบนาฬิกา luxury ในราคาที่ไม่ได้สูงมากมายนะพอสมควรเลยนะครับและพิเศษสุดครับจากราคาปกติอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตอนนี้เขามีโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวครับซื้อตอนนี้มีคูปองส่วนลดให้อีกสี่ร้อยบาทเหลือเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับใครอยากได้สมาร์ทวอทช์นะครับใน rate ราคานี้ก็ไปจับจองกันได้คือใน rate ราคานี้อย่างที่ผมเล่าตั้งแต่ตอนแรกเลยครับว่าถ้าคุณต้องการสมาร์ทวอทช์ที่มันดูหรูส่วนใหญ่มันจะไม่หรูขนาดนี้หรือถ้ามันหรูได้ขนาดนี้ฟีเจอร์อื่นๆอย่างเช่น Bluetooth Calling มันก็จะโดนตัดออกไปฟีเจอร์อย่างเช่นการออกกำลังกายมันก็จะโดนตัดออกไป จี พี เอส เนี่ยคุณแทบจะไม่ต้องหวังเลยครับแทบจะไม่มีเลยถ้าเป็นแบบทรงหรูแบบนี้นะหรือความทนทานระดับ ห้า เอ ที เอ็ม ใส่ว่ายน้ำได้ใส่เล่นไตรกีฬาได้คือหรูขนาดนี้ยังไตรกีฬาได้อะมันแทบจะไม่มีหรือสายในกล่องที่ทำมาเพื่อแบบคนที่อยากจะสวิชโหมดวันนี้อยากหรูวันนี้อยากลุยวันนี้อยากออกกำลังกายวันนี้อยากออกงานกับลูกค้าเอาจริงผมยังหาไม่เจอถ้าใครหาเจอก็มาคอมเมนต์หน่อยแล้วกันว่ามีรุ่นไหนยี่ห้อไหนทำได้แบบนี้บ้างนะครับแต่นี่คือความคุ้มค่าที่ Mibro ให้คุณได้นะครับกับรุ่น Lite 3 Pro นะครับคลิปนี้เราก็แชร์ทั้งข้อดีข้อเสียคนที่กำลังจะซื้อนะครับก็ลองดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับขอบคุณ Mibro ด้วยนะครับที่ส่งรุ่นนี้มาให้ลองเล่นนะแล้วก็มีรีวิวยูทูบเบอร์หลายคนมากนะครับใน YouTube ที่ทำรีวิวรุ่นนี้นะส่วนใครที่ซื้อไปแล้วนะครับสามารถมาคอมเมนต์แชร์ให้กับพวกเราได้ว่าเอ้ยพี่เนี่ยใช้ไปแล้วเจอข้อดีแบบนี้เพิ่มเติมนะใครจะซื้อไปก็ลองดูตรงนี้ไว้ด้วยนะครับก็มาแชร์ไว้ด้วยกันได้นะครับสังคมมันจะได้น่าอยู่ขึ้นนะวันนี้ผมตั้มกับ Mibro Watch Lite 3 Pro ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีจุ๊บจุ๊บ